สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ผมมีเหตุผลเลขาธิการสมาคมบาสเกตบอลกัมพูชา เปิดเผยว่าสาเหตุที่ต้องใช้นักกีฬาโอนสัญชาติในซีเกมส์ 2023 วันที่ 12 พฤษภาคม 2566 ความเคลื่อนไหวบาสเกตบอลชายซีเกมส์ 2023 ซึ่งแข่งขันระหว่างวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคม ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ถือว่ามีดราม่าเป็นอย่างมากสำหรับบาสเกตบอล เพราะเขมรมีการโอนสัญชาตินักกีฬาจากสหรัฐอเมริกามาเป็นจำนวนมาก จนเป็นส่วนสำคัญทำให้ได้เหรียญทองบาสเกตบอลชาย 3 คูณ 3 แถมล่าสุดเพิ่งชนะฟิลิปปินส์ในประเภท 5 คูณ 5 ออสติน โคดอย เลขาธิการสมาคมบาสเกตบอลกัมพูชาเปิดเผยกับไทยรัฐสปอร์ตว่า เป็นเพราะว่ามาตรฐานวงการบาสเกตบอลของกัมพูชาก่อนหน้านี้กับไทย ฟิลิปปินส์ หรือสิงคโปร์ยังมีความห่างกันมาก ฉะนั้นจำเป็นต้องพัฒนาขึ้นมา ซึ่งวิธีนี้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดกฎการแข่งขัน พวกเราจึงทำได้ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องดราม่าเรื่องนี้กัน เพราะหลายๆ วงการกีฬาก็ทำกันเหมือนกัน ยกตัวอย่างง่ายๆ คือฟุตบอล ตอนนี้เรามีการสร้างทีมเยาวชนไล่ตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป ซึ่งคาดว่าในเร็วๆ นี้อาจขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติได้แน่นอน ขอขอบคุณแหล่งข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ